บี เอ็มเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าอยู่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีท่านที่ห้ารายต่อไปนะฮะที่จากคุณเอกนะฮะคุณศรีจะมาเป็นผู้จับ รางวัลให้กับ
เส้นที่
ไฮวิวได้ทองแจกทองอย่างไม่อั้นนะครับพี่น้องนะฮะพี่น้องอย่าลืมฮะส่งมาเลยนะฮะอย่าเอาไปเก็บไว้มันไม่มีประโยชน์นะครับส่งมาเลยนะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวเราจับเลยค่ะอ่าจับค่
อ่า จับเส้นที่ห้าเลยค่ะ
อ่
เอาเลยนะเอาเลย
ะ
า
นะ
อาโกย
เอายังเฮ้ยหนึ่ง
โกยเยอะๆโกยเยอะ
นานๆนานๆหน่อย
เอาหนึ่งสองสาม
เร็วโกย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 
โอเค
ๆได้ยังคะ
โอเค
ได้ยัง
อ่า
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
โอเค โอเคครับ
โอ้ยแล้วข้างล่างไม่มีไม่มีโอกาสเลยอ่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
เองจะ
อ่าโอเคครับอ่าดูซิว่ามาจากไหนเอ้า
อ่ะ
คุณครับ
มาครับ
เอามาลุ้นกันหน่อยฮะลุ้นกันหน่อยครับลุ้นกันหน่อย
ครับ เดี๋ยวขอลุ้นหน่อยก็แล้วกันนะครับ
อ่าขอลุ้นหน่อย
เอาของตัวเอง
อ่าเอาทีละขั้นตอนนะครับ
แรมแร ม
ครับครับ
อย่าบอกว่าเป็นของตัวเองนะครับโอ้
เฮ้ย
ขอเสียใจด้วยนะครับไม่ใช่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับอ้าวเขตก่อนก็แล้วกันนะฮะ
แรมแรมแรม
อ้าว
เขตกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง
อ้า
อ่า
แหม
วได้ลุ้นละได้ลุ้นละได้ลุ้นละ
อยู่ฝั่งธน
ฝั่งทนค่ะอ่า
ฝั่งทนด้วย
นะครับอยู่ฝั่งธนนะครับ
ฝั่งทนค่ะ
เอาแล้ว
ฝั่งทนโลตัสเลยใช่ไหม
ใครเปียบางรถ
อ้าว
ไอ้ไม่ใช่ไอ้
แคบลงไปอีกหน่อย
ไอ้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 
เอาเอา
แคบไปอีกหน่อยนะฮะแถวบางบอน
ว้าวบางบอล
อุ้ย
อ่าแถวบางบอน
อ่านชื่ออะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้วบางบอล
แคบลงไปอีกหน่อยนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าขึ้นต้นด้วยบริษัทอะไรดีกว่านะครับขึ้นต้นด้วยพอพานนะฮะบริษัท
แรมแรมแรม
ปอนวิจิตร
พี่
บางบอลด้วยเหรอครับ
เฮ้ยน่าจะบอกพี่อันนี้
ครับ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
ปอนวิจิตรปะ บางบอลอะ
ถูกต้องเลยครับ
เอ๊ะ
โอ้
ทำไม
อ่าโอเคโอเค
บริษัทพรวิจิตร
ซื้อทำไม
ขอแสดงความยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วย
นะครับ อ่าพรวิจิตร
ตอนพี่ชวนได้เสียเลยเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เพิ่งไปเมื่อกี้
เพราะว่าเพิ่งไปเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะอันนี้พรวิจิตรไพศาลน้อยตาใช่ไหมครับ ครับโทษจากอีออนประเทศไทยนะครับครับพอดีไพศาลน้อยนาตาไม่ได้เอาทองมาให้เรานะครับ
ผมมี
แต่เราเลยจะจะแจกทองคุณไพศาลนะครับอ้าวคุณไพศาล
อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมจับเดี๋ยวผมจับบัตร
เอ่อจะแจ้งว่าจากไฮวิวสายสองนะครับ
อ๋อถูกต้องครับรุ่นรุ่นอะไรรุ่นอะไร
อ่าพอดีว่าพรวิจิตรจับได้ทองนะไม่ใช่คุณคุณเอกนะครับเขา
อ๋อ
อีเล็กจิต
จับได้พรวิจิตรนะได้ทองนะไพศาลจะมารับทองวันไหนครับ
อ่าเก็บไว้อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจัดให้
วันจันทร์
วันนี้เลย
มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
มาตอนนี้เลยค่ะ เย้
ฮะ อะไรนะ อ๋อไม่เอาใช่ป่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
ตกลงไม่เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่งั้นขอคืน
อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อน
แล้วกันนะ
สลาสิทธิ์เหรอ
ยังไม่เชื่อ
ฮัลโหล
มันงงคิดนานอะไรไปหรือเปล่า
อ่า
เออมามาตอนไหนไพศาล
เออ เออ
เอาวันจันทร์ใช่ไหมโอเคเอาวันจันทร์เอา
เออจะมาไหม
เอาเช้านะเอาเช้าเอาเช้า
ช่วงไหนวันจันทร์ช่วงไหน
เอาเช้า เอาเช้า
อ่าเอาเช้าเลย
พี่มีโอกาสให้เธอเลือกเช้ากับเช้าอ่ะ
อ่าช่วงเช้านะเออไม่ต้องเลือกละเขาเลือกให้ละช่วงเช้านะครับ
เออโอเค เออ โอเค มีโอกาสให้เธอเช้ากับเช้า
อ่าช่วงเช้านะขอแสดงความยินดีไว้
เย
เอ๊
้
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด HI-VIEW ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ HI-VIEW พร้อมความคมชัดขนาด Full เอช ดี HiView High-Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า